I'm a lucky woman. All good things come to me. Flow to me. Move to me. Everything work out for me นะคะนี่คำ affirmation นะคะที่ชาวต่างชาติเขากำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานและนะคะมีความหมายในเชิงที่นะคะให้กำลังใจตัวเองอย่างมากๆนะคะเป็นเรื่องราวที่ชื่นชมตัวเองว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีนะคะแล้วมีสิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวเองอย่างมากมายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาเพื่อฉันและฉันนี่แหละคือคนที่โชคดีถ้าเราฝึกในเรื่องราวของการใช้นะคะคำอวยพรหรือคำย้ำจิตให้กับตัวเองแบบนี้ทุกวี่ทุกวันนะคะแล้วนะคะสิ่งต่างๆมันจะค่อยๆเรียงร้อยมาเป็นนะคะสิ่งที่คนพูดอย่างแน่นอนทั่วโลกเขา confirm กันแล้ว